สำหรับคลิปวันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องใครที่ตังในซิมเหลือน้อยนะครับ มีงบอยู่ประมาณ สามสิบกว่าบาทนะครับ ก็คืออย่างนี้เลยนะ วันนี้เราจะมาพูดให้ฟังกันเลยนะครับ มีตังงบน้อย สามสิบกว่าบาทนะครับ คืออย่างนี้เลยนะ เราจะสมัครโปรเน็ตตัวไหนดีนะครับ โอเคไหม มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ งบแค่ สามสิบเก้า บาทนะ แต่มันมีภาษีด้วยนะครับ โอเคไหม มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ก็คือเน็ตตัว สามสิบเก้า บาท เจ็ด วันนะครับ เน็ตทูเต็มสปีดนะครับ แวต เจ็ดสี่ สิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์นะ เฉลี่ยห้า เฉลี่ยวันละ ห้า บาท ก็ตีไป หก บาทนะ ก็คืออย่างนี้เลยนะ เอ่อ เต็มเต็มสปีดนะ จำนวน ห้า กิกนะครับ จำนวน หนึ่ง กิก ไอ้จำนวนไม่ใช่ ห้า กิกนะ ไม่ใช่จำนวน จำนวน หนึ่ง กิกนะ โอเคไหม อ่า แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมนะ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ราย ราย รายครั้งนะครับ ไม่ต่ออายุอัตโนมัตินะครับ โอเคไหม แล้วก็สมัครได้ทุกซิมนะครับ ในเมื่อครบ หนึ่ง กิกนะครับ สามารถใช้ได้ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค นะครับ เน็ตต่อเนื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ นี่ดูตามนี้ครับ หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค นะครับ นี่ครับ โอเคไหม มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค มันก็จริงๆนะครับ มันก็จะลดแน่นอนนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ อ่าสำหรับบางคนที่มีตังเหลือน้อยนะครับ ต้องการที่จะสมัครเน็ตก่อนมันก็จะเอามานี้กันเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็งบ สามสิบ บาทนะครับ งบน้อย งบน้อย สามสิบ บาทนะครับ อ่ะ งบน้อย สามสิบ บาท สมัครเน็ตนะครับ สมัครเน็ตทูนะครับ อ่ะ คุ้มสมัครเน็ตทูนะครับก็คืออย่างนี้เลยนะครับ ก็คืออย่างนี้ สามสิบห้า บาทก็จะประมาณ สามสิบเจ็ด บาท สี่สิบห้า สตางค์ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะ โอเคไหม เน็ต เอ่อ ความเร็วสูงสุด หนึ่งจุดห้า กิกนะครับ อ่า ก็คืออย่างนี้เลย เมื่อครบประมาณ หนึ่งจุดห้า กิกนะครับ จะใช้งานต่อเนื่องที่ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค นะ กดตามนี้เลยนะครับ กดดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจัน แปดหนึ่งห้าศูนย์ นะ โอเคไหม มันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ผมบอกรหัสกดไปยังเมื่อกี้นะครับ อ่ะ สงสัยผมไม่ได้บอกรหัสกดนะครับท่านผู้ชม อ่า คืออย่างนี้นะครับ ผมลืมบอกรหัสกดนะ ก็คือกดตามนี้เลยนะครับ กดดอกจันเก้าร้อยดอกจันหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดนะครับ อ่า หนึ่งเจ็ดหกเจ็ดนะครับ สี่เหลี่ยม แล้วก็ทำการโทรออกนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เป็นการสมัครเน็ตแบบ อ่า หนึ่งกิกนะครับ ราคา สามสิบเก้า บาท ตัวนี้มันจะมีโปร มันจะมีราคาภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็เติมเลยเลยนิดๆไปหน่อยนะครับ โอเคไหม มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ส่วนโปรตัวนี้นะครับ ก็กดตามนี้นะครับ กดดอกจันเก้าร้อยดอกจันแปดหนึ่งห้าศูนย์สี่เหลี่ยม แล้วก็ทำการโทรออกนะ เป็นการสมัครเน็ตแบบ อ่า หนึ่งจุดห้า กิกแบบนี้ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคครับ มีเพียงนี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ